สวัสดีครับ วันนี้สวนแม่สง่าครับเรามาอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับวังมะนาวเนาะขาเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้เรานำผลิตผลคนอินทรีย์ครับมามอบให้กับ ประชาชนนะครับที่เดินทางสัญจรผ่านไปผ่านมาเนาะเพื่อเข้าไปที่กรุงเทพมหานครนะเพราะว่าเราเป็นปั๊มปตทขาเข้านะครับปั๊มปตทวังมะนาวนะครับขาเข้ากรุงเทพมหานครนะครับก็จะมีผู้ที่สัญจรนะไปเที่ยวทะเลมาไปเที่ยวทางโซนภาคใต้มานะครับก็จะแวะมาเติมแรงเติมพลังที่นี่ครับเราก็มีผลิตผลคนอินทรีย์ครับ เป็นสิ่งดีๆนะครับที่มอบให้นะครับให้กับประชาชนทั่วๆไปนะครับที่สนใจใส่ใจในสุขภาพแล้วก็ต้องการพืชผลอินทรีย์นะครับไปไว้บริโภควันนี้เรามาตั้งแต่เช้าเนาะขายดิบขายดีครับตัวนี้เหลือของน้อยแล้วเหลือของน้อยแล้วเหลือไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็สนใจก็แวะมาให้กำลังใจครับทุกๆวันอาทิตย์นะครับทุกๆวันอาทิตย์นะครับประมาณช่วงหลังจากเที่ยงไปนะครับหลังจากเที่ยงไปจนถึง2 ทุ่มนะครับก็ แวะมาให้กำลังใจกันนะครับมา เลือกสรรนะครับสิ่งดีๆให้กับสุขภาพตัวเองนะครับ อาหารดีนะครับชีวิตก็ดีนะครับ เขาเรียกว่าสินค้าคุณภาพเพื่อคุณภาพชีวิตนะครับต้องใช้คำนี้นะครับก็แวะมานะครับสวนแม่สง่าครับ